ต้นสังกัด อ๊ะอาย 4EVE เข้าแจ้งความหลังศิลปินถูกคุกคามทางเพศ ทำเอาแฟนคลับไม่พอใจอย่างมากเลยค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำรูปของนักร้องสาวอ๊ะอายกรณิศหรืออ๊ะอาย 4EVE นำภาพไปกระทำในเชิงลามกอนาจารโพสต์ในลักษณะคุกคามทางเพศ ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย งานนี้ทางต้นสังกัดของสาวอ๊ะอาย ได้มอบอำนาจให้ทนายความเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบัญชีรายดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย โดยระบุข้อความว่า T-Pop Incorporation จำกัด ได้มอบอำนาจให้ทนายความเข้าแจ้งความ กรณีที่นางสาวกรณิศหรืออ๊ะอาย 4EVE ได้ถูกผู้ใช้แอปพลิเคชัน Twitter นำภาพของศิลปินรายดังกล่าวมาทำการเผยแพร่ และกระทำในเชิงอนาจารลามก โพสต์ข้อความในลักษณะเชิงคุกคามดูหมิ่น ว่ากล่าวหาในทางเสื่อมเสีย โดยการกระทำดังกล่าวทำให้ศิลปินในสังกัด ได้รับความเสียหายอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง จึงมาแจ้งความไว้ต่อพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ขอความร่วมมือหยุดการกระทำดังกล่าว หากปรากฏพบจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด